ต่อไปเราก็หัดชักขึ้น ยิง แค่หัดชักขึ้นมาอย่างนี้ ปั้ง ปั้ง นิ่มๆนะพร้อม ยิง ง่าย เห็นไหมเพราะมันชี้นิ้วไปอย่างเงี้ยเห็นปากลำกล้องก็ยิงเลย ยิง เป็นไงก็เป้ามันใหญ่ เป้าใหญ่ยิงไม่ต้องลังเลมากเลย เราไม่ได้ยิงเอาเอ็กยิงให้โดน ยิง เห็นไหม ยิง ยิงให้โดนไม่ได้ยิงเอา เห็นไหม
ครับ
ยิ่งถ้าอยู่ด้านนี้ยิงง่ายเลย ปั้ง ยกยิงมือเดียวเลยปั้ง ยิง ขอปืนกระบอกใหม่สิ กระบอกของเกียรติใครก็ได้มา ปืนอันไหนก็ต้องยิงให้ได้โอเคไหม ไม่จำเป็นว่าต้องปืนประจำตัว ไกลหนักไกลเบายิงให้ได้ยิงให้หมด ยิงแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิงแบบสบายๆ ยิง ไม่ลั่นอีกแล้วเรา ยิง